โอ้ย ติบเข่า
เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังพี่เด้ โอ้ย
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มาจ้ามากินข้าวนำแพ้จ้า
เฮ็ดอีหยังจังซั่น
ลมแห้งหลาย
สวัสดีครับมากินข้าวนำกันครับผม
จ้าลูก เอามาเอามา
เอามาดีพอเปิดให้
เอามาพอเปิดให้ด้วยเนาะ
เออมา เปิดได้ปะ เอาไปเอาผักใส่ไป มากินข้าว
แค่ไหนจิ๊บ จิ๊บเขา โอ้ มาจ้าพี่น้องจ้า ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้
หน่อไม้
อ๋อใส่ยานางน้ำยานางมันก็เลยสีดำเนี่ย
มันเขาน้ำ
อืมมันเข้าน้ำสีดำเนี่ยเด้อพี่น้องเดี๋ยวเห็นบ่บุ กล้องอาจสิมืดเนี่ย ลางมือก็ชัดลางมือก็แจ้ง
บอกเนี่ยเลยน้ำมือก็มืดน้ำมือก็แจ้ง
อืม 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 ครับ แซ่บเสยแซ่บเสย
มา มาใส่ตู้เย็นไว้ มาจ้า โอ้ย
อืมเปิดบอก อืม
อร่อยค่ะ
จ้า
นั่นมานะ
เอากินไม่ได้ค่ะเอากินแม่ อืมแม่กินแล้วจ้าไปทำมาใหม่นะจ๊ะ
อย่ากินค่ะ
เฮ้ยหนูอย่ากินนะ กินไม่ได้นะคะเอาไปเททิ้งไป
แน่
<laughs> น้ำผักคือ
น้ำซุปเป็น
ป้าตา
หืม
ไปใจ
แม่เอาผสมน้ำ
ก็ขาค่ะ
น้ำผักว่ามึง
ผักอันนั้นไหม
พ่อค่ะ
จ้ะ
โหระพาไหม
อืม
ไข่
เอาเลยแค่
โอ้
อร่อยครับกินเลยลูก
อร่อยแซ่บใช่ปะ
ถ้าท้องเสียมา
โทษแม่
โทษแม่
งาน
ขึ้นไป
ขึ้นไปไหน
ฮะ
ขึ้นไปเอาเครื่องปรุงเหรอ
ขึ้นไปฮะ
จ้า
ขึ้นไปฮะ
อุ้ยซุปหน่อไม้ บ่ได้กินมา
โอเค
หลายปีแล้วพี่น้อง
กินน้ำผา
อืม
เออ เอาเลย
อร่อย น้ำร่วมมิตร
ไปเถอะ
ทั้งกะเพราทั้งโหระพาทั้งผักกาด
ปลาแดก
ไปเจ้า
อืม
ใส่เครื่องปรุง
ปลาแดกปลาแดกใช้อ่ะ
บ่ทำทาไหม
อืม
อุ้ยปันเดียว
โอ้ยฟันเขียว
อืม
อุ้ยปันเดียว อุ้ยปันเดียว
บบบก จะทำมั้ง
บ่บกบ่
อืม
ว่าว่าแม่นผักนอก
พักนองอะไร
อันเดียวกันบ่
อืม พักนอกใบบัวบก ผัดภาษาอังกฤษ purple purple อืม อืมแซ่บ
ผัวข่อยคันโกนหนวดก็รออยู่เดะคันบ่โกนหนวดก็ผู้ร้ายผู้ร้าย
เอ๊ะ
ไปป่าไปฉันนะ
ฮะ
งั้นก็
ไปป่า
อืมศึกษาภาษาเนาะ
มื้อเช้านี้ถามแม่มื้อเช้านี้คลุมผ้าห่มบ่เห็นแม่
ไป ฉันนะ
แม่จ๋าไปไสน้อคือบ่เห็นซั้น
นี่รถ
อืมปลาแดกเด้อหั่น
นี่นี่
รู้เรื่อง
สิเว้าสำเนียงออกชัยภูมิ บ่ได้ออกร้อยเอ็ดเด้ เพราะว่าเพิ่นอยู่แต่กับแม่ แม่เพิ่นเว้าละละอีสานออกสำเนียงชัยภูมิแหม มันก็เลยออกสำเนียงชัยภูมิ <coughs> จ๋า
ชัยภูมิเว้าหวนๆแต่ม่วนเด้พี่น้อง
ไป
เว้าหวนๆ
ไหน ฉันไปไหน
แต่ม่วน
ฉันจะไปไหน
เว้ายุ่นๆ
ฉันไปไหน
ฉันจะไปตลาด
ตีตี ตาตา ลาตา
อืมรับสายไม่ถึง
ตาตา
อืม หาใครอ่ะ กินอ่ะ
อืมใช่
จี
อื้อหือ
จา เฮเฮเฮ
อืม ถูกแดดไคแหน่
เจอคือเฮ
หนาว
นานานา
หนาว หนาวบ่ บ่หนาว เป็นหยังคือบ่หนาว
ตื่นแต่เช้า
ตื่นนำก้นแม่
จาฮะ
เดี๋ยวนี้รู้จักตื่นนำก้นแล้วเดะ
เจ๊
เอาเฮ็ดดีดี
จับ
ปวดเหี่ยว
จับ
ตื่นขึ้นปวดเหี่ยว
บ่เหี่ยวใส่แพมเพิร์สเดะ
ยา
ออกมา
จียาอา
อ่ามื้อคืนนี้
อา
แพรใส่แพมเพิร์สให้ตั้งแต่หัววัน
จีกัง
ปวดเหี่ยวแม่ เหี่ยวแหน่ บอกเหี่ยวใส่แพมเพิร์ส เฮ้อ เพิ่นว่า
มันสิสับสน
อืม
ถ้ายามเว้นบ่ใส่ให้
บ่ใส่ บ่ เพิ่นบอก เพราะว่าเพิ่นบอกไปเหี่ยวไปหยังเป็นแล้ว
เพิ่นบอกไปเหี่ยวไปขี้เอิบไปอึได้พี่น้อง
ไปอึ
ถ้าถ้าเราใส่แพมเพิร์สให้เพิ่นเพิ่นสิสับสนว่าเพิ่นสิบ่กล้านั่นนะบ่กล้าอึบ่กล้าอึใส่แพมเพิร์ส
ไก่ไก่
ลางเที่ยได้บอกว่าหนูใส่แพมเพิร์สอยู่อึเอ้ยฉี่ได้
อืม เพิ่นก็บ่เอา อือ ถ้าเพิ่น ถ้าเพิ่นนอนหลับน่ะเพิ่นเหี่ยวใส่อยู่ แต่ถ้าเพิ่น
ถ้าขึ้นรถจั่งซี้ขึ้นรถไปนำรถก็บ่ได้ใส่แล้วซุมื้อ
มื้อวานนี้บ่ได้ใส่ให้ เอาลงเหี่ยวเอา
เอาลงเหี่ยวเอา
เพิ่น แต่ถ้าไปหม้องคนหลายหลายอยากอาย บ่บ่เหี่ยว
ไปปั๊มจั่งซี้ก็บ่เหี่ยว
อยากอาย
ต้องจอดริมทางธุจ้าก่อน
พี่จาก่อน
ธุจ้าติล่ะ
ธุจ้าเหี่ยวก่อนเหี่ยวแหมธุจ้า
ธุจ้าบ่
พี่เจ
ว่า ลุงเพิ่นว่า ลุงใดเพิ่นว่า อันใดก็รู้จักเบิด บัดยามร้องไห้อะนะ เพิ่นว่า บ่ฟังไผ
บอกว่า
เฮ็ดอย่าเฮ็ด
เอ้าบักถั่วคือหลายอยู่
โอ้ย
บักถั่วกำลังขึ้นกำลังถูก
บ่
เพราะว่าเขาเจ้าเริ่มปลูกบักถั่วถั่วบักพริกจักหน่อยปลูกนำโพนนำหยัง
ไปไปเบิ่งแม่อิ่มแล้วเบิ่งแม่สิเอาครกไปล้าง ไป
ลุงได้ปลูกไร่หนึ่ง
น้ำนั้น
ไข่เข้า
อีวา
จักหน่อยบ่ได้กินหยังหรอก
อีวะ
ปีนี้
อีวะอีวะ
เจ็บขา จะสิฝังลวดหนามฝังเสาปูนลวดหนามเฮ็ดรั้วใหม่ก่อนพี่น้องฝังลวดหนามเอา
เป็นหยังคือเล่นจั่งซี้ ถ้ามันบาดหั้น ผู้ใดล่ะยาก
เดี๋ยวไปซื้อเสาปูนก่อน
ไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง
อืมไปกับแม่อืมมาเล่นน้ำลาย ไป ไปไปกับแม่มาเล่นน้ำลายทำไม เอาเอาเอา แม่
หนู หนู
เล่นอะไรแล้วเป่าฟอง เอาไปกับแม่เดี๋ยว
ไปไป ไป ไป เจ พ่อ
จ้า
พ่อเย็นฟัง
อ่ะ
พ่อไปไปไป
เช็ดมือ อืม เอา เย็นดีป่ะ
เจโย
รถรถ ร้องเพลงเนี่ย
สอง พ่อ
จ้า
พี่แม่
หืม
ปุย
อืม เอาไปเอาไป อิว หนูหนู หนูไปกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ไปกินเตียว
ผมว่างอยากกินก๋วยเตี๋ยว
ร้านกินเตียว
กินหอดพ่อใหญ่ ลำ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 อยู่หมู่บ้านนี่
กินโต
กินบ่ลูก
โต
เอาไว้กินเพีย
กินเพียว
กินแตงโม
กินมาเนี่ย เนาะ
เอิ้นป้าป้านานากินน้ำ
ป้าป้ากินน้ำ
กินแตงโมจ้า
กินนมจ้า
หมู่บ้านเมียอยากกินแตงโม
ไม่ไม่
อยากกินแตงโมหน่วยแดงๆเนี่ย ขึ้นไปทั้งผู้ไหม แตงโมอะไร
อืม
ส้มบ่ หวานหรือส้ม
สม
อยากกินกระซื่อใช่ไหมวะ
มันยีตก
หน้านี้เขาเจ้าบ่ทันปลูกปานใด จักหน่อยหลาย ทางยโสทางเขาเจ้าปลูกแตงโมขาย บึกอือ
ป้าป้า
หลายครับร้อยเอ็ด นั่นแม่
มองทางเขาร้อยเอ็ดอ่ะบุกบ่อื้อ
ตั้งแบบนานเนาะ
อืม
ปลาบึกอือนี่โอ้ บักอื้อบักอื้ออันนี้เขาเจ้าปลูกเอาในมันบ่แม่
แล้ว มีแต่หน่วยใหญ่ๆเด้
แม่นบ่ เขาเจ้ามีมีพันธุ์แบบเอาในมาเก็บแหม แม่นบ่
อืมอืม
แม่นเขาปลูกเอาในเด้อ ไปซื้อน้ำสวนเขาเจ้าเขาเจ้าก็ขาย
พ่อจ๋าอันนี้ต้นอิหยัง
ขิง
ขิงหรือกระชายหรือ
อืม เดี๋ยว เดี๋ยวมันก็แตกไหม หัวมันบ่ตายเลย
แม่
เพราะหน้าแล้งมัน
จ้ะ
เพราะหน้าแล้งมันก็สิอยู่ใต้ดินนะ ขมิ้นขาวก็สูญพันธุ์เลย น้ำยาก็สูญพันธุ์ คือสูญพันธุ์บุ อ่ะ มัม ใส่ตู้เย็นไว้กินอีก อืมแซ่บ แปลว่าอ๋อใช้น้ำอ๋อใช้น้ำยานางหลายพวก มันเลยดำ
อันนี้มันตายบ่นี่แม่หักมันลงได้เป็นหยัง
ไม่ยัง
อืม
อืม
เออบ่ทันได้ตาย
เอาบัว ตากได้ มันแข็งแข็ง จึงแกะใส่ข้าวต้ม แกะใส่ต้ม ต้ม
แม่
จ้า
ต้มไก่ต้มไก่ดำ
อิหยัง อิหยัง
แม่
อิหยังล่ะ
แม่
หืม
อิหยัง อิหยังเขาเอิ้นว่าหยัง
บัวบัว
เอ็ม
ฮะ
มัง
บัว
เขาเอิ้นว่าหยัง
มัง
เขาเอิ้นว่าหยัง
เฮ้ย
ฮะ
บอย
บัว บัวบ่แม่นใบ
อืม
แน่ฮักแม่บ่ ฮักแม่จ๋าบ่ อิหยังล่ะเอาหยังกิน
ใส่
อ๋อ
ใส่เทียม
แม่
จ๋า บัว
บัว
จ้า
มื้อเช้าจี้ข้าวกินกับปลาหมึกจ้างแซ่บ
อิ่ม
บัว
ตื่นมาเช้าๆข้าวร้อน
แม่จ๋าบัว
จ้าบัว
แค่ว่าจี้ปลาหมึกพร้อมจี้ข้าวพร้อมมันน่ะ
บัว แม่
นี่เอาอันนี้อะเอาอันนี้อะ
บัว
ถ้าดังไฟฝิงไหมพี่น้อง ดังไฟหนึ่งเขา เจ้าก็ฝิงน้ำ นี่นี่เราบ่ฝิงได้เราบ่รู้จักหนาว แต่ว่าใส่เสื้อหนาวให้เราหน่อยวะ
นี่ ไปอยู่ชัยภูมิบ่
มาไปชายหุ้ม
บ่ไปเป็นหยังคือบ่ไป
มาไปชายหุ้ม
ไปหาพี่ติ๋มบ่
ให้เจมาบา
ไปบ่
มาไป
พี่ติ๋ม
ฮักจีบาบา
ไปหานโมบ่
ฮักโนบาบา
บ่
ฮักโนบาบา
ไปไสซั่น
ไปบาบา
บ่ไปไส อยู่นำแม่บ่
เยอะแม่
อยู่แม่บ่
เยอะแม่
โอเคบ่
ไม่ใช่
<laughs> อยู่นำแม่โอเคเพิ่นว่า ไปหาอีป้าบ่
ให้ปลาบาบา
บ่หายาบ่
ให้ยาบาบา
หาแม่บีบ่
ฮาฮาบีบาบา
หาพิมพ์บ่
ฮาเฮบาบา
หาพ่อจ๋าบ่
ฮาฮาจาบาบา
บ่หาพ่อจ๋าหรือ
ฮาจาเลย
หาแม่บ่
ฮาฮาแม่บาบา
อยู่นำไผ
โย
อยู่นำแม่บ่
โยเกอ
โอเคบ่
ฮาฮาบาบา โอเค
ว่าสิเฮ็ดบ้านต้นไม้มันกกแค่บ่
นี่เป็นหยังคือดื้อแท้
มาดู
ดื้อโพด
มุนดูขวด
ดื้อ
โน
บ่ดื้อจั่งไหนดื้อ
เดือ
คนดื้อ
เดือ
เน่ๆนั่นแหละดื้อ ดื้อบ่
ยูฮับไป
ฮะ
ไปยูฮับไป
ฮะ
ยูฮับไป
ไสเอื้อยปอยอยู่ไส
ยายไป
เอื้อยปอยอยู่ไส
ยายไป
อยู่ไส
ยายไป
ไปไปล้างมือมา พอแล้วไปล้างมือไป ไปไปล้างมือเอาเก็บ ลงไปล้างมือ ไปล้างมือ
ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
มดสิขึ้น